ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า gpx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี นะครับ ตัวนี้เป็นรหัส ดี พี นะครับ มีไฟหน้า เดี๋ยวผมพาชมรอบคันนะครับ นี่ครับ ยางใหม่ๆเลย สวยๆ ชุดสีตามกล้องเลยนะครับ มีถลอกนะครับ ตามการใช้งานรถมือสอง รถเก็บสีมาแล้วบางส่วนนะครับผม ปั๊มเบรก Nisin นะครับ แท้ นี่ครับ บางส่วนก็จะมีหุ้ม Kevlar นะครับ เกือบรอบคันเลย หุ้ม Kevlar ยางหลังดอกใหม่ๆครับ สเตอร์ใช้ได้อีกยาวครับ ผ้าเบรกใช้ได้อีกนานเลยนะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก ทั้งระบบถ่ายใหม่หมดแล้วนะครับ ครับ ผมอาจจะได้ไม่ค่อยเป็น หัดอยู่ครับผม เบาะหุ้มใหม่นะครับผม สติกเกอร์นี่ก็มาแปะใหม่นะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังดีกว่าครับ มาฟังเสียงเจ้าตัวนี้กันดีกว่า อันนี้ไฟต่ำครับ อันนี้ไฟสูง อันนี้ติ๊กไฟนะครับโอเคนะครับ โอเคครับ รายละเอียดของแต่งรถ ช่องทางการติดต่อผมลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ